ต่อไปก็จะเป็นแบบฝึกหัดระบบการจัดการพลังงานไฟฟ้าในโรงงานอุตสาหกรรมของหน่วยที่ สิบสาม เนื่องจากว่าในหน่วยนี้เองจะเป็น เนื้อหาที่เป็นกฎหมายส่วนใหญ่ นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของแบบฝึกหัดก็เลยจะยกตัวอย่างในเรื่องของการทำมาตรการการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าในโรงงานอุตสาหกรรมมาให้ นะครับ ในเรื่องของมาตรการด้านระบบไฟฟ้าแสงสว่าง ซึ่งอันนี้จะเป็นระบบที่ในทุกๆโรงงานก็จะมีการ ใช้งานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยจะยกตัวอย่างนี้มา ยกตัวอย่างเช่น มาตรการการติดตั้งสวิตช์กระตุก ซึ่งใช้กับโคมไฟฟ้า ในกรณีที่ โคมไฟฟ้าบางโคมเราไม่มีการใช้งานหรือไม่มีคนอยู่ หรือเราไม่อยู่ในช่วงเวลานั้น เราก็จะใช้สวิตช์กระตุกดึงเพื่อที่จะปิด นะครับ อุปกรณ์ที่จะปรับปรุงก็จะเป็นโคมไฟฟ้าของหลอดฟลูออเรสเซนต์ในสำนักงาน จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ โคม นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นของ อุปกรณ์ที่เราจะทำการปรับปรุงอยู่ ก็คือหลอดฟลูออเรสเซนต์แบบ ที แปด ที่มีกำลังไฟฟ้า สามสิบหก วัตต์ต่อหลอดนะครับ การสูญเสียในบัลลาสต์ของหลอดฟลูออเรสเซนต์ สิบ วัตต์ต่อตัว โคมไฟฟ้าทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ โคม จำนวนหลอดต่อโคม สอง หลอดต่อโคม ชั่วโมงการทำงาน แปด ชั่วโมงต่อวัน จำนวนวันทำงานทั้งหมด สามร้อย วัน และ ค่าพลังงานไฟฟ้าเฉลี่ยเราคิดที่ สามบาทห้าสิบ สตางค์ต่อ กิโลวัตต์ ชั่วโมง หรือว่าเราเรียกถ้าเป็นภาษาบ้านเราเรียกว่า เป็นหน่วยนะครับ หน่วยละ สามบาทห้าสิบ สตางค์ ทีนี้ ก่อนปรับปรุง เราก็จะมีข้อมูลที่เราจะนำมาใช้สำหรับการคำนวณ ค่าพลังงานไฟฟ้าและค่าใช้จ่าย เราจะเห็นว่าจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ โคม จำนวนหลอดต่อโคมคือ สอง หลอดต่อโคม เราก็จะเอาไปคูณกับกำลังไฟฟ้าของหลอดและบัลลาสต์ซึ่งกำลังไฟฟ้าของหลอดคือ สามสิบหก วัตต์ กำลังไฟฟ้าของบัลลาสต์ก็คือ สิบ วัตต์ เราก็จะเอามารวมกันนะครับ แล้วเอาไปคูณจำตัวเลขหนึ่งตัวนี้คือ ตัวเลขของ factor การใช้งานที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็คูณด้วยหนึ่งนะครับ แล้วเราก็หารพันเพื่อออกมาให้เป็นกิโลวัตต์นะครับ ก็หลังจากที่เราคูณ และหาร หนึ่งพัน แล้วเราก็จะได้ สิบเอ็ดจุดศูนย์สี่ กิโลวัตต์ เราก็เอามาคูณกับ ชั่วโมงการทำงานคือ แปด ชั่วโมงต่อวัน คูณกับจำนวนวันต่อปีที่เราทำงาน สามร้อย วัน ก็จะคิดเป็นการใช้พลังงานไฟฟ้าทั้งหมดต่อปีที่ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบหก กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อปี เรามาคิดค่าใช้จ่าย เมื่อกี้ที่เราบอกไปแล้วข้อมูลเบื้องต้นคือเฉลี่ย สามบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลวัตต์ชั่วโมงหรือต่อหน่วย เราก็เอามาคูณเป็นจำนวนเงิน เก้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบหก บาทต่อปี หลังปรับปรุงเราก็มาดูว่าหลังจากที่เราติดตั้งสวิตช์กระตุกเข้าไป factor การใช้งานเราคิดที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเราไม่ได้เปิดทิ้งไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมแล้ว พอเราติดตั้งสวิตช์กระตุกเราก็จะมีการดึงสวิตช์ตอนที่เราไม่อยู่ เราก็คิด factor การใช้งานที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการใช้พลังงานไฟฟ้าเราก็จะเปลี่ยนไปจากเมื่อกี้ที่เราคูณ factor ที่หนึ่งตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นคูณ factor ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ค่าพลังงานไฟฟ้าก็จะเป็น เจ็ดจุดเจ็ดสาม กิโลวัตต์ เราก็นำไปคูณจำนวนชั่วโมงและจำนวนวัน ก็จะได้ค่าการใช้พลังงานไฟฟ้า หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลวัตต์ต่อปี คิดเป็นค่าใช้จ่าย หกหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบห้า บาทต่อปี เมื่อเรานำมาเปรียบเทียบกันเราก็จะเห็นว่าตัวเลขของผลประหยัดค่าพลังงานไฟฟ้าลดลงนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า กิโลวัตต์ต่อปี เราก็เอาไปคูณว่า สามบาทห้าสิบสตางค์ต่อหน่วย เราก็จะได้ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบสอง บาทต่อปี อันนี้คือเงินที่เราประหยัดได้นะครับต่อปี เราก็ไปดูว่าในภาพการลงทุนนะครับ ในภาพการลงทุนค่าสวิตช์ติดตั้งนะครับ ชุดละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รวมเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เราก็มาคิดระยะเวลาคืนทุน โดยเราก็จะเอาเงินลงทุนเป็นตัวตั้ง หารด้วยผลประหยัด ก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน หารด้วย สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบสอง เราก็จะได้ระยะเวลาคืนทุน ศูนย์จุดหกห้า ปี หรือประมาณ เจ็ด เดือนกว่าๆนะครับ อันนี้คือในเรื่องของระยะเวลาคืนทุน ในส่วนของกรณีตัวอย่างที่สอง ก็จะเป็นเรื่องของมาตรการด้านระบบไฟฟ้าแสงสว่างเหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้เราก็จะมีมาตรการในเรื่องของการใช้หลอดประหยัดพลังงานชนิดหลอด แอล อี ดี จำนวนที่ปรับปรุงก็คือจำนวน ห้าร้อย หลอด ข้อมูลเบื้องต้น หลอดฟลูออเรสเซนต์ ที แปด ที่เรามีอยู่ สามสิบหก วัตต์ต่อหลอดนะครับ สูญเสียในบัลลาด สิบ วัตต์ต่อตัว กำลังไฟฟ้าของหลอด แอล อี ดี สิบแปด วัตต์ หลอดฟลูออเรสเซนต์ที่จะเปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี ก็คือ ห้าร้อย หลอด ชั่วโมงการทำงาน สิบเอ็ด ชั่วโมงต่อวัน วันทำงาน สามร้อย วันต่อปี และค่าพลังงานไฟฟ้าเฉลี่ย สามจุดห้าศูนย์ บาท ต่อกิโลวัตต์ชั่วโมง หรือ สามบาทห้าสิบ สตางค์เหมือนเดิม ก่อนปรับปรุง ค่าพลังงานไฟฟ้า เราจะหาก่อนว่าในส่วนของค่าพลังงานไฟฟ้าทั้งหมด จำนวน ห้าร้อย หลอดของหลอดฟลูออเรสเซนต์คูณกับ กำลังไฟฟ้าของหลอดบวกกับกำลังไฟฟ้าของบัลลาสต์ หารด้วย หนึ่งพัน เราจะได้ค่าพลังงานไฟฟ้า ยี่สิบสาม กิโลวัตต์ จากนั้นเราก็จะนำไปคูณกับ ชั่วโมงทำงาน คูณกับจำนวนวันทำงาน เราก็จะได้ค่าพลังงานไฟฟ้าต่อปี ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมง คิดเป็นค่าใช้จ่าย สองแสนหกหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบ บาทต่อปี อันนี้คือค่าก่อนการปรับปรุง หลังการปรับปรุง เราก็จะ มีการเปลี่ยน จาก หลอดฟลูออเรสเซนต์ เป็นหลอด แอล อี ดี ขนาดกำลังไฟฟ้า สิบแปด วัตต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะ คูณด้วยจำนวนหลอดทั้งหมด ห้าร้อย หลอดกับ สิบแปด วัตต์ของหลอด แอล อี ดี หารด้วย หนึ่งพัน เราก็จะได้ค่าการใช้พลังงานไฟฟ้า เก้า กิโลวัตต์ จากนั้นเราไปคูณด้วยชั่วโมงทำงาน คูณด้วยจำนวนวันทำงานต่อปี เราก็จะได้ ค่าการใช้พลังงานไฟฟ้าต่อปีที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมง คิดเป็นค่าใช้จ่าย หนึ่งแสนสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อปี นี่คือค่าหลังการปรับปรุง ในส่วนของ ตัวผลประหยัด นะครับ เราก็จะเห็นว่า พลังงานไฟฟ้าก่อนปรับปรุงของเราที่ เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อปี เราก็จะเอามาลบด้วยพลังงานไฟฟ้าหลังการปรับปรุงเราคือ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อปี เราก็จะเหลือพลังงานไฟฟ้า สี่หมื่นหกพันสองร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อปี คิดเป็นค่าใช้จ่าย หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อปี ในเรื่องของการลงทุน นะครับ ในเรื่องของการลงทุน สมมุติว่าหลอด แอล อี ดี ที่เราจะเอามาเปลี่ยน ราคาหลอดละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท เราก็เอา หนึ่งพันหนึ่งร้อย ไปคูณ ห้าร้อย เราก็จะเป็นเงินลงทุนทั้งหมด ห้าแสนห้าหมื่น บาท นะครับ ระยะเวลาคืนทุน เราก็เอาเงินลงทุน ห้าแสนห้าหมื่น บาท หารด้วย ผลประหยัดของเราคือ หนึ่งแสนหกหมื่น หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท เราก็จะได้ระยะเวลาคืนทุนที่ สามจุดสี่ ปี นะครับ หรือว่า ประมาณ สาม ปี สี่ เดือน ประมาณนี้ นะครับ ก็ในส่วนของ ระบบการจัดการพลังงานไฟฟ้าในโรงงานอุตสาหกรรม ในส่วนของแบบฝึกหัดนักศึกษาเองต้องไปอ่านทบทวนใน ตอนที่ในหน่วยที่ สิบสาม ของเราอีกทีหนึ่งเพราะว่าในเรื่องของระบบการจัดการพลังงานถ้าในเรื่องของการคำนวณ มันไม่ได้มีเฉพาะในเรื่องของระบบแสงสว่าง ยังมีเรื่องของค่า การปรับปรุงเรื่องของ power factor ในเรื่องของการปรับปรุง ทางด้านความร้อน อ อย่างอื่นอย่างเช่นในเรื่องของการปรับปรุง เรื่องของ เครื่องปรับอากาศก็มีนะครับก็จะมีการใช้พลังงานไฟฟ้า เพราะฉะนั้นก็ อยากให้นักศึกษาหรือผู้สนใจไปอ่านเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งครับ
ยกตัวอย่างนะครับในในแบบฝึกหัดว่ามีมีเนื้อหาอย่างไรบ้างนะฮะครับก็เดี๋ยวดูเลยนะครับผมครับสำหรับตัว สิ่งแรกนะครับที่ที่เราต้องต้องต้องทราบนะครับ ก็คือว่า ยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันแบ่งออกเป็นกี่ประเภทครับจากถ้าเกิดว่าได้ได้ดูในส่วน ตัวหน่วยนะครับ และตัวตัวคลิปวิดีโอผมก็อธิบายเรื่องนี้นะครับ ก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยตัวยานยนต์ไฟฟ้าเองเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สี่ ประเภทนะครับหนึ่งก็คือยานยนต์ไฟฟ้าไฮบริดนะครับเป็นยานยนต์ที่ผสมผสานระหว่างตัวขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์นะครับแล้วก็แบตเตอรี่เอ้ยแล้วแล้วก็มอเตอร์นะครับแล้วก็อันที่สองนะครับก็คือยานยนต์ไฟฟ้าไฮบริดแบบ plug-in นะครับก็คือเป็นยานยนต์ไฟฟ้าที่มีการผสมผสานนะครับระหว่างเทคโนโลยีเครื่องยนต์และเทคโนโลยีระบบไฟฟ้านะครับแต่ว่าไฮบริด plug-in เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่มีการ สามารถชาร์จพลังงานไฟฟ้าเข้าไปในตัวรถได้ แล้วก็เติมน้ำมันเข้าไปได้นะครับแต่ว่ายานยนต์ไฟฟ้าไฮบริดอย่างเดียวเนี่ยมันจะไม่สามารถชาร์จไฟเข้าไปได้ แต่ว่าตัวนี้จะสามารถทำได้นะครับทั้งสองอย่าง ส่วนยานยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่นะครับก็คือเป็นยานยนต์ไฟฟ้าที่ไม่สามารถเติมน้ำมันได้อีกแล้วนะครับก็คือเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ก็คือว่าตัวนี้จะมีขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์นะครับแล้วก็ตัวเก็บพลังงานก็เป็นแบตเตอรี่นะครับก็คือตัวนี้ก็คือต้องมีการชาร์จไฟเข้าไปนะฮะตัวที่สี่นะครับเป็นยานยนต์ไฟฟ้าเซลล์เชื้อเพลิงนะครับก็คือใช้ตัวเซลล์เชื้อเพลิงนะครับเป็นตัวที่ผลิตพลังงานนะครับแล้วก็จะมีเชื้อเพลิงไฮโดรเจนนะครับเชื้อเพลิงไฮโดรเจนเนี่ยคือเวลาเราเติมเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่จะเป็นเชื้อเพลิงนะครับเพื่อที่จะทำให้เกิดพลังงานไฟฟ้าในการขับเคลื่อนเราก็เลยแยกเป็นสี่ประเภทนะครับตาม หลักวิชาการของของของ ของเอกสารในต่างประเทศแล้วก็มีผู้พูดถึงมากมายใน ในส่วนของวิชาการไทยด้วยครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลในส่วนของจากสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยที่ที่มีการแยกประเภทของยานยนต์ไฟฟ้าไว้ตามมันนี้นะครับก็ในโจทย์ตะกี้นะครับจะเห็นว่าผมก็เลยทำเป็นปรนัยนะครับก็คือว่ามีข้อกอไก่ขอไข่ขอควายและงององูและจอจานนะฮะก็คือคำตอบก็คือว่ามันก็ต้องมีสี่ประเภทถูกไหมฮะส่วนขอไข่เนี่ยก็คือว่ายานยนต์ไฟฟ้ามีสามประเภทเนี่ยก็ก็ไม่ใช่แน่นอนเพราะว่าถูกแบ่งเป็นสี่ประเภทส่วนข้อคอควายนะครับก็แบ่งเป็นสามอ่าสามประเภทนะครับซึ่งตรงนี้ก็มีไฮบริดยานยนต์ไฟฟ้า plug-in แล้วก็มีเซลล์เชื้อเพลิงซึ่งยังขาดตัวยานยนต์ไฟฟ้า แบตเตอรี่นะครับ ซึ่งเป็นตัวยานยนต์ไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็งองูนะครับ ยานยนต์ไฟฟ้าถูกแบ่งออกเป็น สอง ประเภทนะครับ ก็ไม่ใช่นะครับ ก็คือว่าอันนี้ก็คือถ้าศึกษาในหน่วยก็จะมีข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็มีซอสนะครับว่าว่าเรามีการนิยามอย่างไรนะครับ แล้วก็จอจานนะครับ ยานยนต์ไฟฟ้าถูกแบ่งออกเป็น สอง ประเภทนะครับ ซึ่งก็ตรงนี้ก็เป็นคำตอบที่ไม่ถูกต้องนะฮะครับผม และอีกอันนึงนะครับ ในในในตัวหน่วยนะครับ ผมจะพูดถึงของนโยบายของประเทศไทยด้วยนะฮะ จริงๆว่านโยบายของประเทศไทยเนี่ย เรามีการตั้งเป้าอย่างไรในปี สองพันสามสิบหก นะฮะ ก็คือว่า กระทรวงพลังงานเองเนี่ยเราก็มีการตั้งเป้านะครับ ว่าจะต้องมีรถยนต์ไฟฟ้านะฮะคำว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยของประเทศไทย หนึ่งจุดสอง ล้านคันเนี่ยก็คือรถที่เป็น พี เอช อี วี และ บี อี วี นะฮะ ไม่รวมไฮบริดนะครับ ก็คือว่าจะต้องมี หนึ่งจุดสอง ล้านคันนะครับ อันนี้จะเป็น ตัวตัวรถนะครับรถยนต์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีสถานีอัดประจุไฟฟ้า จะต้องมี หกร้อยเก้าสิบ แห่งนะครับ เพื่อรองรับการเกิดขึ้นของ รถยนต์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งซึ่งส่วนที่สำคัญเลย ถ้าเกิดเราสนับสนุนเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้า แต่เราไม่ได้สนับสนุนตัวโครงสร้างพื้นฐานหรือสถานีที่จะเติมพลังงานไฟฟ้าเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะเดินได้นะครับ เพราะว่ามันก็เหมือนไก่กับไข่ ซึ่งมันอาจจะต้องทำให้มัน คู่กันนะครับ ก็คือว่าเราสนับสนุนมีนโยบายสนับสนุนให้เกิดรถ แต่ไม่มีสถานีที่จะเติมมันก็อาจจะทำให้ไม่เกิดนะฮะ ก็คือตะกี้ถ้าเกิดย้อนไปนะครับ ดูที่โจทย์นะครับคำตอบก็คือข้อกอไก่นะฮะ ส่วนข้อขอไข่เนี่ยก็คือ หนึ่งจุดสาม ล้านคันนี่ก็จะไม่ใช่นะครับ คอควาย หนึ่งจุดสาม ล้านคัน แล้วก็ข้ององูก็คือรถยนต์ไฟฟ้า สี่ หนึ่งจุดสี่ ล้านคันนะครับ แล้วก็จอจานรถยนต์ไฟฟ้าจำนวน หนึ่งจุดสี่ ล้านคันนะครับ แล้วก็ ตัวสถานีนะครับ อาจจะจำนวนอาจจะถูกต้อง แต่ว่าด้วยด้วยนโยบายรัฐกำหนดไว้ที่ หนึ่งจุดสอง ล้านคันครับ ก็คำตอบก็จะเป็นข้อกอไก่นะฮะครับผม แล้วก็อีกอันนึงนะฮะ สิ่งที่สำคัญเลย เราจะต้องรู้นะครับ ว่ายานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันมี ตัวเทคโนโลยีหลักๆอะไรบ้าง หรือเรียกหรือ Key Technology นะครับหนึ่งก็คือว่ามันก็จะมีระบบที่ผมพูดเสมอก็คือว่าระบบมอเตอร์ขับเคลื่อน traction motor ที่จะมาแทนเครื่องยนต์นะฮะแล้วก็ระบบควบคุมอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็ตัวระบบกักเก็บพลังงานหรือเราเรียก energy storage นะครับ แต่ว่าในรถเนี่ย ไอ้ energy storage เนี่ยคือตัวกักเก็บพลังงานก็คือว่ามันพูดได้ในหลายมิติ ถ้าไม่ใช่ยานยนต์ไฟฟ้ามันก็อาจเอาไปใช้ใน ธุรกิจอื่นได้ด้วยนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดในรถเนี่ยเราจะใช้คำว่าแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ ข้อคอควายนะครับ หน่วยควบคุมแบตเตอรี่ Battery Management System เนี่ยก็คือระบบการจัดการ แบตเตอรี่นะครับ พลังงานนะครับ ก็คือว่ามันจะต้องมีการควบคุมนะครับ การการใช้งานของของตัวพลังงานจากแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คืออุปกรณ์ควบคุมการชาร์จไฟที่ติดตั้งในตัวรถนะครับ เราเรียก on board charger นะครับ ซึ่งรายละเอียดเพิ่มเติมพวกนี้ก็จะมีอยู่ในหน่วยนะฮะ แต่ว่าอันนี้ผมก็แสดงโจทย์ให้เห็นว่า อ๋อ คำถามข้อนี้คือ ข้อใดไม่ใช่ส่วนประกอบที่สำคัญของยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ก็คือตอบข้อจอจานนะครับมันชัดเจนแล้วก็คือเครื่องยนต์สันดาปภายในเพราะว่ารถเนี่ยก็คือว่า ไม่ไม่ตัวเครื่องยนต์เนี่ยก็จะไม่ใช่ตัวที่สำคัญอีกต่อไปของยานยนต์ไฟฟ้านะครับก็คือว่ามันก็ จะหายไปนะครับในอนาคตนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่ที่ที่นักศึกษาควรจะต้องทราบนะครับก็คือว่า ในส่วนของ ภาคอุตสาหกรรมเองเนี่ยเขาก็ได้ให้คำนิยามของขนาดของโรงงานอุตสาหกรรมนะครับตามปริมาณกำลังไฟฟ้านะครับก็คือแบ่งกำลังไฟฟ้าออกเป็นกี่ขนาดด้วยกันนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยแบ่งออกเป็นสามขนาดด้วยกันหนึ่งก็คือโรงงานขนาดเล็กนะครับซึ่งมีกำลังไฟฟ้าที่ไม่เกินสามสิบ เค วี เอ นะครับหรือว่ากิโลโวลต์แอมแปร์นะครับแล้วก็โรงงานขนาดกลางนะครับความต้องการไฟฟ้าอยู่สูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เค วี เอ นะครับแล้วก็โรงงานขนาดใหญ่อยู่ที่ความต้องการกำลังไฟฟ้าอยู่ที่ สอง อ่า เอ็ม วี เอ นะครับเมกะโวลต์แอมแปร์นะครับก็คือมีไซส์ขนาดใหญ่ก็คืออย่างที่ทราบอะครับก็คือโรงงานหรือว่าโรงไฟฟ้าต่างๆมีกำลังการกำลังพลังงานที่แตกต่างกัน แต่ว่ามันก็มี คำจำกัดความนะครับที่แบ่งออกเป็นสามประเภทด้วยกันนะครับก็คือเป็นสิ่งที่นักศึกษาควรจะต้องรู้นะครับอย่างข้อกอไก่เนี่ยฮะก็คือว่ามันก็คือว่าขนาดของโรงงานเนี่ยแบ่งออกเป็นสามประเภทโรงงานขนาดเล็กมีกำลังไม่เกินยี่สิบ เค วี เอ นะครับซึ่งซึ่งไม่ใช่นะครับปัจจุบันกำหนดที่ไม่เกินสามสิบ เค วี เอ นะครับแล้วก็โรงขนาดกลางอยู่ที่ ยี่สิบถึงหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งไม่ใช่มันอยู่ที่ สามสิบถึงหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับต้องระวังตัวเลขตรงนี้ดีๆนะฮะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อขอไข่นะครับอย่างที่ผมอธิบายไปแล้วก็ มันก็จะมีสามขนาดด้วยกันนะครับแล้วก็แบ่งเป็นตามกำลังของมันนะครับครับผม แล้วก็มีข้อถัดไปนะฮะก็จะมีในส่วนของ อีกอันหนึ่งนะครับ ในการบำรุงรักษาตัว ระบบไฟฟ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้าในโรงงานนะครับแบ่งออก เป็นกี่ประเภทด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือมันจะแบ่งออกเป็นสองแบบด้วยกันก็คือว่าปกติแล้วอุปกรณ์เนี่ยมันก็จะเสื่อมตามอายุการใช้งานกับเสื่อมแบบทันทีคือเสื่อมตามอายุการใช้งานเนี่ยจริงๆก็คือว่ามันจะมีการันตีอยู่แล้วพวกนี้ก็คือว่าเราสามารถดูที่เวลาเราซื้อมามันก็จะมีการันตีรับรองมันก็จะบอก อายุการใช้งานนะฮะแต่ว่าการเสื่อมสภาพทันทีเนี่ยมันเป็นอะไรที่ควบคุมได้ยากแต่ว่าเราก็ต้องมีแผนที่จะจัดการกับมันเพราะว่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเรามีการผลิตอยู่ในไลน์อย่างเงี้ยฮะแล้วมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นแบบนี้เนี่ยเราจะมีการบริหารจัดการอย่างไรนะครับซึ่งเป็นหน้าที่ของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องจะต้องวิเคราะห์ให้ดีนะครับว่าถ้าเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นจะต้องมีการแก้ไขอย่างทันทีอย่างไรนะครับแต่ว่าการเสื่อมตามอายุการใช้งานเนี่ยมันคงไม่มีประเด็นเพราะว่ามัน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 เห็นอยู่แล้วว่ากี่ปีจะต้องมีการ maintenance นะฮะ ทีนี้ในส่วนของแบบฝึกหัดเนี่ยนะฮะมันก็ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อกอไก่นะครับแบ่งเป็นสองแบบด้วยกันก็คือการเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานแล้วก็การเสื่อมสภาพแบบทันทีนะฮะส่วนข้ออื่นๆเนี่ยเป็นข้อที่ไม่ถูกต้องนะครับก็สามารถไปดูรายละเอียดได้นะฮะซึ่ง นิยามพวกนี้มันก็จะอยู่ในในในหน่วยอยู่แล้วฮะก็คือเราก็คือสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับจากจากรายละเอียดในในหน่วยนะครับครับ แล้วก็มีในส่วนของ เอ่อ เพิ่มเติมนะครับก็จะมี โอเคนะครับเดี๋ยวกลับมาที่ตัว แบบฝึกหัดอีกข้อหนึ่งนะฮะก่อนที่จะนี่นะฮะ ก็จะมีข้อใดไม่ใช่ยานยนต์ไฟฟ้านะฮะก็คือว่าอย่างที่อย่างที่เรียนนะครับเราก็มี choice ให้เลือกนะครับกอไก่ยานยนต์สันดาปภายในขอไข่ยานยนต์ไฟฟ้าไฮบริดคอควายยานยนต์ไฟฟ้า ไฮบริด plug-in แล้วก็ยานยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่นะครับก็ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือถูกทั้งข้อขอไข่คอควายและงองูนะครับก็คือว่าข้อที่ไม่ถูกต้องนะครับก็คือข้อที่ ไม่ใช่ยานยนต์ไฟฟ้าคือข้อกอไก่นะครับก็คือยานยนต์สันดาปภายในนะครับเพราะข้ออื่นก็คือสามารถไปดู definition ได้ว่า พวกนี้ก็คือยังถือว่าอยู่ในนิยามของคำว่ายานยนต์ไฟฟ้าครับครับผม
จากที่ได้ เห็นกรณีศึกษานะครับสองกรณีศึกษาตัวอย่างนะครับโดย การควบคุมนะครับแขนกลนะครับโดย โมดูล Arduino นะครับซึ่งมีการเขียนโปรแกรมได้ได้ทั้งสองแบบนะครับแบบ กราฟิก graphic base หรือแบบ text base นะครับโดย การเขียนโปรแกรมนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับความชำนาญนะครับ ของแต่ตัวละบุคคลนะครับในการเลือกใช้โดย ในการประยุกต์ใช้งานนี้นะครับสิ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดนะครับจะมีส่วนที่เพิ่มขึ้นมานะครับ จาก สิ่งที่เราเรียนรู้นะครับในเอกสารก็คือการออกแบบสามมิตินะครับที่การออกที่การออกแบบแขนกลซึ่งการออกแบบสามมิตินี้นะครับจะไม่มีการอธิบายนะครับไว้ในเอกสารนะครับจำเป็นที่นักศึกษานะครับจะต้องเอ่อศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับนอกเหนือจากเอกสาร นี้ เพิ่มเติมอีกนะครับ นะครับต่อมานะครับ คำถามนะครับในส่วนของ ท้ายบทนะครับคำถามที่หนึ่งนะครับจงบอกส่วนประกอบของระบบการควบคุมแขนกลไร้สายด้วยแพลตฟอร์ม Arduino นะครับ การออกแบบนะครับหรือการ ส่วนประกอบนะครับแขนกลไร้สายด้วยแพลตฟอร์ม Arduino นี้นะครับนักศึกษาทุกคนนะครับสามารถออกแบบนะครับนอกเหนือนะครับได้จากเอกสารที่ นักศึกษา ได้ได้รับไปนะครับจากเอกสารนี้นะครับผมก็จะออกแบบ นะครับตามรูปแบบของเอกสารที่ให้ไว้นะครับก็คือนะครับจะมีส่วนประกอบสองส่วนนะครับส่วนแรกนะครับก็คือส่วนประกอบภาคส่งนะครับส่วนที่สองก็คือส่วนประกอบภาครับนะครับส่วนแรกนะครับก็จะเป็น โครงสร้างกลไกนะครับของแขนกลที่ถูกขับเคลื่อนด้วยเซอร์โวมอเตอร์นะครับ แขนกลนี้นะครับจะ หมุนได้อย่างอิสระนะครับเพราะใช้มอเตอร์นะครับสามตัวนะครับส่วนที่สองก็จะเป็นส่วนประมวลผลนะครับที่ใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับหรือว่าบอร์ด Arduino นะครับทำหน้าที่ควบคุมเซอร์โวมอเตอร์นะครับและรับนะครับรับส่วนที่สามตัวนี้ก็คือรับค่าจากโมดูล Zigbee นะครับส่งค่าให้ Arduino ควบคุมเซอร์โวมอเตอร์นะครับส่วน ภาคส่งนะครับภาคส่งตัวนี้จะมีโมดูล Zigbee นะครับในการส่งค่า นะครับแบบไร้สายนะครับให้กับภาครับนะครับโดยส่วนนี้นะครับจะถูกควบคุมนะครับหรือถูกโปรแกรมนะครับแบบ จี ยู ไอ นะครับในส่วนของกรณีที่หนึ่งนะครับคือ Graphic User Interface นะครับตัวนี้ก็จะใช้โปรแกรม LabVIEW นะครับ ก็จะมี Panel นะครับบนคอมพิวเตอร์ที่ทำหน้าที่สั่งงานนะครับหรือทำหน้าที่รับข้อมูลนะครับพร้อมทั้ง รับ ค่านะครับองศาจากภาครับนะครับในการ แสดงผล นะครับได้นะครับบน panel ที่ออกแบบ กรณีที่สองนะครับจงบอกหลักการเบื้องต้นนะครับของการควบคุมแขนกลด้วยถุงมือไร้สายนะครับคำถามนะครับทั้งสองกรณีนะครับนี้นะครับเป็นคำถาม ปลายเปิดนะครับที่ให้นักศึกษานะครับสามารถออกแบบได้นอกเหนือจาก ที่ได้เรียนไปแล้วนะครับหรือนอกเหนือจากที่อยู่ใน ตัวเอกสารนะครับ โดยนะครับคำถามนี้นะครับ หลักการเบื้องต้นนะครับในการควบคุมแขนกลแบบไร้สายตามเอกสารที่ให้ไปนะครับคือควบคุมการทำงานของแขนกลผ่าน โมดูล Zigbee นะครับแบบไร้สายนะครับจะรับคำสั่งนะครับจากถุงมือนะครับที่ติดตั้งเซ็นเซอร์วัดความโค้งความงอนะครับของนิ้วมือนะครับโดย คำสั่งนี้นะครับจะส่งผ่านระบบไร้สายนะครับโดยมีบอร์ด Arduino นะครับทำหน้าที่ในการประมวลผลนะครับเพื่อส่งสัญญาณนะครับไปควบคุมการทำงานของเซอร์โวมอเตอร์นะครับเพื่อเชื่อมต่อนะครับกลไกนะครับหรือเชื่อมต่อ มอเตอร์เซอร์โวนะครับในการควบคุมนะครับแขนกลนะครับให้แขนกลขยับนิ้วตามที่ต้องการนะครับแขนกลควบคุมด้วยถุงมือไร้สายนะครับก็จะประกอบไปด้วยสองส่วนก็คือส่วนแรกเป็นส่วนของฮาร์ดแวร์นะครับหรือส่วนของแขนกลนะครับที่ต้องออกแบบด้วย โปรแกรมออกแบบสามมิตินะครับหรือ ทรี ดี นะครับจำเป็นจะต้องมีความรู้นะครับในการออกแบบนะครับ ในใน งานนี้นะครับในกรณีศึกษานี้จำเป็นจะต้องมีการออกแบบให้เหมือนกับสรีระนะครับของร่างกายมนุษย์ให้มากที่สุดนะครับ จำเป็นที่จะต้องศึกษานะครับเพิ่มเติมนะครับส่วนที่สองคือส่วนของถุงมือนะครับถุงมือก็เป็นส่วนที่ควบคุมนะครับโดย การวัดความโค้งความงอนะครับของนิ้วมือนะครับและใช้ซอฟต์แวร์นะครับ นะครับโดยใช้ซอฟต์แวร์ในการออกแบบสามมิตินะครับตัวนี้นักศึกษาต้องศึกษาเพิ่มนะครับเติมด้วยนะครับส่วนต่อมานะครับซอฟต์แวร์ที่ใช้เขียนรับคำสั่งนะครับเราจะใช้เขียนโค้ดนะครับ Text Based นะครับในการรับคำสั่งนะครับโดย ให้รับคำสั่งนะครับให้แขนกลทำงานนะครับโดยตัวประมวลผลหรือตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับจะอยู่ที่ Arduino นะครับ Nano นะครับในกรณีศึกษานี้ที่ใช้ นะครับ นะครับ จากหน่วยที่สิบห้านะครับ ได้ศึกษากรณีศึกษาซึ่งเป็นกรณีศึกษาตัวอย่าง ที่ให้นักศึกษานะครับสามารถนำไปออกแบบนะครับหรือว่านำไปประยุกต์ใช้นะครับแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่สำคัญที่จะต้องเอ่อศึกษาเพิ่มเติมนะครับอีกมากอีกหลายๆส่วนนะครับนอกเหนือจาก สิ่งที่เราศึกษาในหนังสือเล่มนี้แล้วนะครับซึ่งหนังสือเล่มนี้เราศึกษาเรื่องไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับและคอมพิวเตอร์ประยุกต์ แต่ยังไม่เพียงพอนะครับในการออกแบบ แขนกลนะครับหรือถ้าเราจะออกแบบแขนกลเราอาจจะจำเป็นนะครับจะต้องหาผู้เชี่ยวชาญนะครับในการออกแบบสามมิตินะครับเข้ามาร่วมด้วยนะครับหรือเข้ามาบูรณาการในงานนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับ โครงงานที่เราจะได้ทำต่อไป นะครับซึ่งขอให้นักศึกษานะครับศึกษาเพิ่มเติมนะครับซึ่งยังมีกรณีที่สองและยังมีกรณีที่สามที่นอกเหนือนะครับจากกรณีการควบคุมแขนกลกรณีต่อไปนะครับที่ให้ไว้ในเอกสารนี้นะครับจะเป็นกรณีที่เป็น face face recognize นะครับหรือการตรวจจับใบหน้านะครับอีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือ รถเคลื่อนที่ ตามเส้นนะครับซึ่งขอให้นักศึกษานะครับได้ศึกษาเพิ่มเติมนะครับจากเอกสารขอบคุณครับ